สวัสดีครับ
เราเคลียร์เส้นทางหน่อย
วันนี้นะครับมีหมอกอีกแล้วนะครับ
จะปล่อยใจด้วยกัน
หลังจากมีฝนไปสองวันนะครับ
ต่อให้พบเจอเนินชันแค่ไหน
วันนี้วันที่ หกหรือเปล่านะ
ถอดดูหัวใจ
เดี๋ยว
นักปั่น
ดู
มุ่งมั่นสู่เส้นชัย
นะครับนี่หมอกคลุ้มอีกแล้วนะครับเหมือนวันนั้นเลย
จะเป็นที่หนึ่งที่รองก็ได้
นะ
ฉันรับ
น่าจะ เป็นช่วงสุดท้ายของหน้าหนาว
หัวใจ
นะครับจะเข้าหน้าร้อน อย่างสมบูรณ์
ฉันร้อนเพื่อส่วนตัวฉัน
บ้านเราก็ปกคลุมไปด้วยหมอก
ด้วยกันเพื่อเด็ก
เหมือนเมืองเหนือเลย
ต่อ
นะอีสานของเรา
จากเหนือ
ทางนี้นี่มองไม่เห็นเลยนะครับ
ออกตกกลางดันดนมา ไม่หวังเมตตาจากฟากฟ้า เพียงนาวาทานน้ำใจ
มองไม่เห็นเลยนะครับ
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นครั้งใด
เหมือนเดิมนะครับ
มุ่งไปไกลไกลฉันไม่กลั
นี่หนองน้ำนะครับเนี่ย
ว
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นด้วยใจมาไกลลังไหลจากแดนไกล
ตามถนน
จะอยู่ใต้ฟ้าแผ่นไหน
โอ้ไผ่ ลืมนะครับลืมเอาไป ฝังไว้
เสือหมอบหรือเสือ
อืม
หัวใจของเรา
ไม่รู้ว่าจะ แห้งหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองไปควบแน่นก่อนนะครับ วันนี้พามาดูหมอกนะครับ ไม่ได้ อะไรมากมาย
ขอบคุณพี่น้องมาแชว เปิดทางให้ปลอดภัยมุ่งไป ไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ท่านให้ทางเปิดสิ่งกีดขวางสู่เส้นชัยขอบคุณ
ปกคลุมบ้านเลยนะครับ ในวันนี้ เมื่อวานนะครับตัดออกต้น
ผู้ใหญ่
พิกุลทอง
น้ำใจเรานักปั่น
นะครับ ก็จะปลูกทุเรียนตรงนี้
ธานีเขตสามเรานั้นมุ่งมั่น
นะ พิกุลทองมีต้นนี้แล้วนะครับ
เกินร้อย
พิกุลทองเป็นไม้ที่
อุ่นปั่นครั้งใด
เขาเรียกว่าอะไร
มุ่งไปไกลไกลฉันไม่กลัว
ไม่ผลัดใบนะครับ ตัวไหนแห้งก็ร่วงไป
ปั่นอิ่ม
มันจะเป็นร่มตลอดนะครับเป็นรูปทรง
มาไกล
ดอกบัว
ไหลจากแดนไกล
เอาต้นเดียวพอนะครับปกติมีสองต้นผมเก็บไว้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ตัดออก ก็จะไปใส่ทุเรียนนะครับ
เสือหมอบหรือเสือภูเขา
อ่ะแต่ไม่ใช่จุดประสงค์นะครับวันนี้คลิปนี้มาดูหมอก
ป่าถึงเส้นชัย
ไฟไม่หยุดเลยนะครับนี่จะเจ็ดโมงแล้ว โอ้ หมอกคลุมบ้านสองรอบเลยครับปีนี้ทุกปีมันมีแค่รอบเดียว ปีนี้สองรอบครับนี่ นี่ด้านข้าง
ขอบคุณ ผู้ใหญ่ ที่รวมน้ำใจเรานักปั่น อุดรธานีเขตสามเรานั้น มุ่งมั่นปั่นใจเกินร้อ
โอ้โหไม่เห็นรถเลยนะครับ หนาวกว่าวันที่แล้วอีกผมว่านะ
ย ปั่นอิ่มอุ่นปั่นทันใด
เดี๋ยวต้องดูตอนออกไปนะ วันนี้วันจันทร์ด้วยนะครับ
มุ่งไปไกลไกลฉันไม่กลั
อ่า
ว
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นด้วยใจ
คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
มาไกลลังไหลจากแดนไกล
จะอยู่ใต้ฟ้าแผ่นไหน หัวใจนักปั่นเพื่อกันและกันตลอดไป เสือหมอบหรือเสือภูเขาผู้ใจของเราพาเราฝ่าถึงเส้นชัย จะอยู่ใต้ฟ้าแผ่นไหน หัวใจนักปั่นเพื่อกันและกันตลอดไป เสือหมอบ